ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐหรือ ซี ดี ซี เตือนให้ผู้คนหลีกเลี่ยงการเดินทางโดยเรือสำราญ ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนแล้วหรือไม่ก็ตามครับ ตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ ท่าทีของ ซี ดี ซี มีขึ้นขณะที่สหรัฐมียอดผู้ติดเชื้อต่อวันสูงที่สุดเป็นสถิติใหม่ เนื่องจากการระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์โอมิครอน การประกาศครั้งนี้ยังส่งผลต่ออุตสาหกรรมเรือสำราญที่เพิ่งกลับมาเดินเรือเมื่อเดือนมิถุนายน หลังระงับการเดินเรือไปหลายเดือนเนื่องจากภาวะโรคระบาด เมื่อวันพฤหัสบดี ซี ดี ซี ยกระดับการแจ้งเตือนโควิด สิบเก้า ต่อการท่องเที่ยวโดยเรือสำราญเป็นระดับสูงที่สุด โดยอ้างรายงานการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า บนเรือสำราญกว่า เก้าสิบ ลำ ทั้งนี้ ซี ดี ซี จะเริ่มตรวจสอบหากผู้โดยสารบนเรืออย่างน้อย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถูกตรวจพบเชื้อโคโรนาไวรัสครับ สมาคมเรือสำราญนานาชาติระบุว่าการยกระดับแจ้งเตือนของ ซี ดี ซี ครั้งนี้ทำให้เกิดความสับสน เนื่องจากผู้ที่ติดเชื้อไวรัสบนเรือมีสัดส่วนน้อยมากเมื่อเทียบกับผู้โดยสารบนเรือทั้งหมดครับ บริษัทเดินเรือ Norwegian Cruise ระบุว่าทางบริษัทเชื่อว่าแขกบนเรือจะได้รับการปกป้องจากเชื้อไวรัสได้ดีกว่าสถานที่ที่มีผู้คนรวมตัวกันอื่นๆ และย้ำว่าท่าทีของ ซี ดี ซี ไม่ส่งผลต่อกำหนดตารางการเดินเรือ ซี ดี ซี ระบุว่าผู้โดยสารที่อยู่บนเรือสำราญแล้วควรตรวจเชื้อโควิดเป็นเวลา สามถึงห้า วันหลังสิ้นสุดการเดินทาง และติดตามอาการของตนเองอีกเป็นเวลา สิบสี่ วันครับ ทั้งนี้เชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนยังคงส่งผลต่อการเดินทางทางอากาศ โดยข้อมูลจากเว็บไซต์ติดตามสายการบิน flight aware dot com ระบุว่าเที่ยวบินภายในสหรัฐและเที่ยวบินทั้งขาเข้าและขาออกสหรัฐถูกยกเลิกไปกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เที่ยวบิน และถูกเลื่อนออกไปกว่า หนึ่งหมื่นสามร้อย เที่ยวบินครับ ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน